อ้ายเก่งมากเลย ไหนเต้นให้แม่ดูก่อน เต้นให้แม่ดูก่อน ตึงโป๊ะตึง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 ก่อนเร็ว โป๊ะตึงตึงก่อนเร็ว
เฮ้ย
อืมไหนสวัสดีครับก่อน จ้ะจ้ะจ้ะเอก่อน ไหนสวัสดีครับปู่ก่อนเร็ว สวัสดีครับปู่ก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับปู่ก่อนไหนปู่ไหน ปู่อยู่ไหน ปู่อยู่ไหน สวัสดีครับปู่ก่อนเร็ว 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 เตโชคนเก่งเร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ